จำแทบไม่ได้ไปทำอะไรมา เปิดหน้าล่าสุดใบเฟิร์น พัสกร ห่างจอพักใหญ่กลับมารอบนี้สวยขึ้นมาก เรียกว่าห่างหายจากหน้าจอไปพักใหญ่เลย สำหรับนักแสดงอารมณ์ดี ใบเฟิร์น พัสกร ลูกสาวของคุณพ่อตลกชื่อดัง จตุรงค์ มกจ๊ก ทำเอาแฟนๆบ่นคิดถึงกันสนั่น แต่ล่าสุดการกลับมารอบนี้บอกเลยว่าสาวใบเฟิร์นสวยขึ้นมาก โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพที่มีโครงหน้าที่สวยสะดุดตา ใบหน้าเข้ารูป จมูกเป็นสัน ปากอวบอิ่ม สวยขึ้นแบบไร้ที่ติด งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยสนั่น พร้อมชวนสงสัยว่าเธอไปทำอะไรมาทำไมสวยขึ้นเยอะมาก หรือแอบย่องไปขึ้นเขียงหรือเปล่า ซึ่งยังไงก็ต้องรอสาวใบเฟิร์นออกมาตอบข้อสงสัยเองนะคะ